สวัสดีครับ หายไปวันหนึ่ง ติดธุระครับ วันนี้มาดูกันครับ หวยฮานอย สี่ กันยา สองห้าหกสาม นะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ เพื่อนๆที่ติดตามช่องหวยเด็ดแอดวันเดอร์ ฝากกดติดตามกดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ เด่นประจำวันวันนี้นะครับ หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า นะ เลขคี่ทั้งหมดเลย นะครับ เด่นประจำวันเลขคี่ หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า ไปดูตัวเด่นกันครับ วันนี้ฟันเด่น ฟันขาดที่เก้านะครับ เด่นเก้า สวยๆ นะครับ วิ่งบนรูดล่างไปเลย เด่นเก้าฮานอยวันนี้ สูตรแอดเนี่ยใช้ได้ทั้งสามนอยเลยนะ ตามกันได้เลย ชุดเจาะรวมครับ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สามห้า สามเจ็ด สามเก้า ห้าเจ็ด ห้าเก้า เจ็ดเก้า นะครับ ก็คือเอาเลขเด่นทั้งห้าตัวมามัดรวมกันนะ เจาะเด่นๆครับวันนี้แอดคัดมาให้สองคู่ นะ น่าจะปังนะ หนึ่งเก้า แล้วก็สามเจ็ด ขอให้ รวยๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ